เมื่อสักครู่เราติดค้างกันด้วยคำที่ออกเสียงยากมาก
ครับ อืม
transvestism นะดิฉันก็แบบว่าเกือบจะเอาตัวไม่รอดกับการออกเสียงคำนี้คุณอาจคืออะไร
ใช่นะครับ คือผู้ชายนะฮะที่ชอบผู้หญิงนะฮะที่เป็น heterosexual ที่เป็นเขาเรียกรักต่างเพศแต่ชอบที่จะแต่งตัวเป็นผู้หญิง
อ่ะคนก็อาจจะบอกว่าเยอะแยะไปล่าสุดนะคะคอลเลกชันของแบรนด์ดังๆหลายแบรนด์ก็
อืม อืมใช่ฮะอย่างของไทยเธียเตอร์ก็มีกระโปรง
เอานะ นายแบบนะนุ่งกระโปรงเยอะแยะไปหมดเลยนะคะก็แต่งตัวเขาแต่งเป็นแฟชั่นหรือเปล่าคุณอาจ
อืม อืม ไม่ใช่ครับ อันนั้นก็คือยังมีลักษณะที่ค่อนข้างเขาเรียกว่าแฟชั่นหรือเป็น metrosexual ในการที่จะแต่งตัวที่ ยังน้อยยังมีเขาเรียกว่ามีหลักหรือมีตัวหลักอยู่เนี่ยที่เป็นเครื่องแต่งกายผู้ชายอยู่ หรือว่าอาจจะเป็นแต่งแบบสกอตแลนด์ที่มีหรือว่าแต่งแบบพม่าที่เป็นสโรงหรืออะไรอย่างนี้เป็นต้น
กระโปรง ก็คือว่าแต่งเป็น accessory แต่งเป็นรู้สึกว่านี่เป็นแฟชั่นนะคะแต่ค่ะ
สรี เป็นแฟชั่นแต่นี่คือต้องแต่งทั้งหมดนะฮะเสื้อผ้าหน้าผมคือวิกแล้วก็การแต่งหน้าทั้งหมดอาจจะถึงขั้นต้องใส่ถุงน่องอันนี้อาจจะเข้าถึงในระดับที่เขาเรียก fetish อยู่อย่างหนึ่งด้วย
คืออย่างนี้
อืม
คือผู้ชายที่มีจิตใจเป็นคนรักต่างเพศคือผู้ชายที่รักชอบกับผู้หญิงตามธรรมดานี่แหละ
ใช่ครับ อืม ครับอืม
แต่ว่ามีความหลงไหล
ใช่
ในเครื่องแต่งกายของผู้หญิงมากเป็นพิเศษนะคะ
อืม อืม
แล้วก็จะรักการแต่งตัวเป็นหญิงไม่ใช่แต่งตัวเป็นหญิงแบบอย่างนี้ด้วยอย่างเงี้ยธรรมดา
ใช่ครับ อืม อืม
คนที่เป็น transvestite เนี่ยนะคะจะไม่ใช่แต่งหญิงแบบนี้ด้วยคุณอาจก็คือจะต้องแต่งหญิงแบบอลังการ
อืม อืม
ขอให้ดูตัวละครที่เป็นพ่อ
อืม
ในหนังเรื่อง Insects in the Backyard
ครับแต่ความจริงอันนั้นผมคิดว่าเป็นมโนทัศน์ที่คุณคำผกามีแต่ผมเนี่ยเคยเห็น
ค่ะ ค่ะ
นะฮะคนที่เป็น transvestism เนี่ยที่เป็น
ค่ะ
ผู้ชายแล้วก็ เห็นในสังคมที่ญี่ปุ่นเลยนะฮะเขาก็จะแต่งตัวเป็นลักษณะเนี้ยครับ
ค่ะ เอาเป็นผู้หญิงธรรมดาเลยเหรอค่ะ
ใช่เป็นผู้หญิงธรรมดาเป็นประมาณแบบว่าเหมือนผู้หญิงสาวออฟฟิศธรรมดาที่จะเป็นผมดำยาวๆแล้วก็แต่งตัวที่มีคาร์ดิแกนคลุมแล้วก็แต่งตัวแล้วแต่ความชอบของเขาว่าเขาอยากแต่งตัวแนวคิคุน่ารักหรืออะไรอย่างนี้
ค่ะ เอาเลย เพราะว่าบางคนแต่งเป็นนางโชว์เลยคือถุงน่องคือเหมือนกับว่าคืออันเนี้ยเขาไม่ได้หลงไหลในการแต่งตัวเป็นผู้หญิงอย่างเดียวแต่หลงไหลเสื้อผ้าของผู้หญิงเพราะฉะนั้นเขาจะรักผู้หญิงด้วยต
ใช่ครับ อืม ครับ ใช่ อืม อืมั
วละครในวรรณกรรมญี่ปุ่นก็เยอะนะคุณอาจ
ใช่ครับหลายเรื่องอย่างเรื่องที่สองใน Kitchen อย่างเงี้ยของโยชิโมโตะบาตานะก็ใช่
ก็จะมีตัวละครนี้ค่ะ
ใช่ครับแต่ทีเนี้ย ในไอ้ประเภทของ transvestism เนี่ยก็ มีแบ่งย่อยถึงระดับนะฮะถึงความมากน้อยเนี่ยต่างกันไปอย่างที่คุณคำผกาพูดอาจจะหมายถึงที่ค่อนข้างที่ระดับมากแล้วก็มีอย่างที่เขาเรียกเป็น fetish ที่จะชอบในการที่เสียดสีกับเสื้อผ้าของผู้หญิงเพราะฉะนั้นอาจจะมีแนว bondage bondage คือแนวที่ใส่เสื้อหนังใส่เสื้อที่รัดรูปใส่ถุงน่องตะข่าย
บอนเดจคือประเภทมีเชือกอะค่ะมีการผูกกันมัดมีเงื่อนมีปมทำไม
ใช่ <laughs> ถนัดเหรอครับ
ลืมรักษากิริยา
รักษากริยาหน่อยหนึ่งนะครับเดี๋ยวเขาจะจับได้นะครับ
โอเค ค่ะ
แล้วก็อย่างนี้เป็นต้นแต่อย่างที่ประเทศญี่ปุ่นนะฮะในก็จะเห็นได้ชัดว่ามีอุตสาหกรรมในการที่ตอบรับคนประเภทนี้คือมีสถานที่ที่เป็นเหมือนซาลอนแต่งหญิง นะฮะแล้วก็คือคนที่เป็นผู้ชายปกติเป็นพนักงานกินเงินเดือนเป็นมนุษย์เป็นข้าราชการเป็นเนี่ยฮะพนักงานรัฐวิสาหกิจหรือเป็นพนักงานทั่วไปที่เป็นผู้ชายปกติที่โดยปกติเวลาแต่งตัวเดินถนนหรือใช้ชีวิตประจำวันก็แต่งเป็นผู้ชายธรรมดาเข้ามาแล้วก็มาแปลงกายนะฮะมีวิกมีช่างผู้หญิงแต่งหน้าให้เรียบร้อยแล้วก็มีเสื้อผ้าหลากไซส์หลากสไตล์เนี่ยให้เลือกแล้วก็แต่งนั่นออกไปเดินในเมืองหนึ่งรอบเป็นค่าเช่าแล้วก็เดินจนหนำใจอาจจะเขาคงมีเวลาเช่า2ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ค่อยกลับมาแล้วก็เปลี่ยนเสื้อกลับเป็นชุดปกติตามเดิมของตัวเองแล้วก็กลับไปมีชีวิตปกติ
ก็กลับบ้านไปกินอาหารที่ภรรยาทำสอนการบ้านให้ลูก
กลับบ้าน แต่ยาทำใช่ครับ อืม
มันคืออะไรคะคุณ คืออันนี้
คุณคำผกาก็เลยก็งงเล็กน้อย
อึ้งแขกว่าเอาเข้าจริงอ่ะบางครั้งผู้หญิงเราก็อาจจะเป็นแต่เราไม่รู้ตัว
ใช่ ไม่ใช่ฮะมันก็จะมีพอดีวันนี้เราพูดถึงผู้ชายแต่งหญิงใช่ไหมฮะมันก็จะมีอีกแต่การแต่งตัวข้ามเพศที่ผู้หญิงเป็นชายเนี่ยมันก็คือ
ค่ะ
ไว้ถ้ามีโอกาสเราก็คงจะได้พูดเรื่องนี้
แต่ทีนี้คุณอาจมันมีคำอธิบายในเชิงสังคมอย่างไร
ครับ อืม
ของอาจารย์นฤพลนะคะบอกว่าอาจจะเป็นการปลดปล่อยอิสรภาพอย่างหนึ่งก็ได้หรืออาจจะเป็นการสร้างความหมายอันกำกวมให้กับร่างกายของเราซึ่งมันถูกกำหนดมาโดยสังคมว่า
อืม ครับ อืม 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 ใช่ครับ อืม
ถ้าคุณมีร่างกายแบบนี้คุณจะต้องใส่เสื้อผ้าชนิดนี้เท่านั้นถ้าคุณมีร่างกายแบบนี้คุณจะต้องใส่เสื้อผ้าแบบนี้เท่านั้นทีนี้การข้ามเพศแบบธรรมดาก็คือการที่คุณเป็น
อืม อืม อืม
ร่างกายคุณเป็นผู้ชายแต่คุณอยากเป็นผู้หญิง
ใช่
นี่ก็เป็นการ ข้ามไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งอย่างสมบูรณ์แบบก็ชัดเจนไม่มีปัญหาแต่การที่คุณเป็นผู้ชายอยู่
อืม ครับ อืม อืม อืม
คุณยังมีความเป็นรักต่างเพศอยู่
อืม
แต่คุณมีความหลงไหลที่อยากจะใส่เสื้อผ้าของเพศต
อืม
รงกันข้ามมาไว้ในร่างกายของตนเองเป็นการสร้างความอลหม่าน
อืม อืม
ให้กับความหมายซึ่งเคยอยู่กับร่องกับรอย
อืม
และในท่ามกลางความอลหม่านในท่ามกลางความกำกวมทั้งหมดนี้เองนะคะ
อืม อืม
มันคือสภาวะสูญญากาศทางอำนาจคุณอาจและนี่อาจจะเป็นทางออกสำหรับคนที่รู้สึกอึดอัด
อืม อืม
อยู่กับระเบียบวิธีที่ร่างกายของเราถูกควบคุมมากเกินไป
อืม อืม
คุณอาจเพราะฉะนั้นวิธีหนึ่งที่เราจะปลดปล่อยตัวเองออกมาได้ก็คือการพยายามสร้างความหมายใหม่ขึ้นมาแต่ก่อนที่เราจะสร้างความหมายใหม่ขึ้นมาได้เราต้องสร้างสภาวะอันโกลาหลอลหม่านเพื่อให้เกิดสุญญากาศทางความหมายเสียก่อน
อืม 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 มันก็จะมีความสับสนค่อนข้างซับซ้อนด้วย
มันก็จะมีความ นะคะเพราะฉะนั้นคือเราพูดมาทั้งหมดนี้นะคะคุณผู้ชมก็เพื่อที่จะบอกว่า
อืม ครับ
เพศนั้นนะคะเป็นพื้นที่ที่เลื่อนไหลได้อยู่สม่ำเสมอ
ครับ
แล้วก็เป็นสนามของการต่อรองทางอำนาจหลายรูปแบบ
อืม
มากกว่าจะถูกเรียกง่าย ๆ ว่าเป็นพฤติกรรมที่เบี่ยงเบนค่ะคุณผู้ชม วันนี้คิดเล่นเห็นต่างต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ